นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปเบิ่งทางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เพิ่นมีการบูรณาการขับเคลื่อนเสริมสร้างความเข้มแข็งและก็ความโปร่งใสนะคะ ภายใต้การมีส่วนร่วมของสภาองค์การชุมชนและก็เครือข่ายองค์กรชุมชน 1 ใน 24 จังหวัดนำร่องนั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ห้องประชุมศรีพฤกษ์เทศสวนสรรหาศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายประชาเตราชประธาน อนุกรรมการอำนวยการและก็ประสานงานบูรณาการขับเคลื่อนความร่วมมือในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสภาองค์การชุมชน และก็เครือข่ายองค์กรชุมชนพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็มีนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำผู้แทนทุกภาคส่วนให้การต้อนรับและก็นำเสนอแนวทางการบูรณาการเสริมสร้างธรรมาภิบาลและก็ป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ภายใต้การขับเคลื่อนความร่วมมือในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสภาองค์การชุมชน และก็เครือข่ายองค์กรชุมชนที่เล็งเห็นความสำคัญ ในการกำหนดให้จังหวัดศรีสะเกษเป็นหนึ่งใน 24 จังหวัดนำร่อง ในการขับเคลื่อนกิจกรรมปฏิรูปหรือว่าบิ๊กร็อกในการที่จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมสร้างธรรมาภิบาลและก็ป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ จังหวัดศรีสะเกษได้เปิดโอกาสพร้อมทั้งประสานภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาสังคมตลอดจนนักเรียนนักศึกษา ซึ่งก็เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ตระหนักถึงเรื่องของปัญหาการทุจริต และกับประพฤติมิชอบของภาครัฐในพื้นที่ต้องซอยกันเฝ้าระวังการทุจริตรวมทั้งติดตามตรวจสอบ การใส่งบประมาณภาครัฐในเชิงรุก เพื่อที่จะเสริมสร้างนะคะเรื่องของเครือข่ายความร่วมมือตามแผน และก็กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนให้มีประสิทธิภาพไปในทิศทางเดียวกัน ในขณะนี้นะคะจังหวัดศรีสะเกษได้มีการประสานทางสภาองค์การชุมชน และก็เครือข่ายองค์กรชุมชนทั้ง 218 ตำบล เดินหน้าขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย 10 ตำบลนำร่องของสำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตภาครัฐ หรือว่าปปท.ซึ่งเครือข่ายภาคประชาสังคม องค์กรชุมชน หัวหน้าส่วนราชการและก็นายอำเภอต้องรับทราบแนวทางการขับเคลื่อนการปฏิรูปแบบบิ๊กร็อกนะคะ โดยภาครัฐอย่าปฏิเสธภาคประชาชนหากไม่ทุจริตนะคะ เพื่อที่จะสร้างความโปร่งใส ในการติดตามตรวจสอบงบประมาณการพัฒนาที่มุ่งตอบโจทย์ หรือว่าความต้องการอย่างแท้จริงของชาวบ้าน และก็สร้างความร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ต่อต้านเรื่องของการทุจริต การสร้างความโปร่งใสในพื้นที่สู่ธรรมาภิบาล เป็นเป้าหมายสำคัญของการมีส่วนร่วมอย่างโปร่งใสจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะ